มานี่นี่นี่บอกเสือทหารนี่นี่เสือทหาร
เสื้อทหารเนี่ย
โอ้ยพวกพม่านี่บ่เป็นคนไทยดอก
พม่าครับ
กางเกงสีเขียวนี่
เสื้อทหาร
เออ นั่น พวกมูนี่ละ
มันอยู่ห้องแถวจะเดือนหรือเปล่า
เออแถวนั้นเออ
ปั๊มหน้าไว้แคปหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดูหน้ามันตัวมันตรงกันไหม
เออเขาเอาให้ผมมันเบิ่งหูจักคนนี้บ่เออ
มันต้องรู้กัน
เอาเมมโทรไปขอลุงงานแป๊บเดียวเมมมาเสียบเข้านี่
พ่อมันเอาออกไปเลยมันไปหามันไปอยู่ฝุ่นเนาะ ไปทุบอยู่ฝุ่น
มันยางมากนะครับยางไปทุบอยู่ฝุ่นละ
ยางไปทุบอยู่ข้างซ้าย
ใส่เสื้อลายทหารแม่ละล่ะ
มันเคยเดินวนอยู่นี่อยู่เสื้อลายทหารนี่เคยเห็นอยู่
ตอนเช้ามันจะมาขึ้นรถกันประจำ
หลายคนอยู่แบบพวกนั้น มีตังค์
มันมีเงินกินข้าว หลวงน้ามีเมตตาบอกว่าไม่มีตังค์กินข้าว
ค่ารถกลับบ้านไปหรือเปล่า
น่ะ ลงมาก่อนมือไพ่หลังลงมา
ดู
ลาดลาว
เบิ่งไปทางกุฏิตรงหน้าก่อนแล้วที่
ดูหลวงน้าหลับไปยังหลวงน้าหลับแล้วปุ๊บ
มันคงจะคิดนั่งมองคนไปคนมาจนหมดแล้วล่ะ มันร่วนเบิ่ง
ไปเบิ่งพ่อมเบิ่งเฮ้ยเบิ่ง
นี่มันดาวน์โหลดเดี๋ยวผมว่าออกก็บ่เคยดู
อุ้มเลยนะนี่โอ้ยมันคงจะบอกหลวงปู่เอ้ยผมขอเงินในเด้อกับสิวางสิละเนาะ
ใส่แฟลชไดรฟ์เปิด
ผมว่าตอนเช้าหรือกลางวันต้องเข้าไปไหว้อะไรสักรอบได้เห็นตู้
โอ้โอ้โอ้เฝ้าเฝ้าปิดประตูพร้อมดินั่นเออปิดปิดปิดอ่ะ
แล้วมันอุ้มแบบนี้ด้วย
ประตูน้ำก็ปิด
นั่น
ไปเลย
นี่นี่นี่พวกมันคนมันห้าวดอกนั่น เอาไปทิ้งข้างสระน้ำหลวงพ่อไปตัดหญ้าไปเจอค่ะ
ตั้งอยู่ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ
เฮ้ยชอบจังกับกุมารเนี่ยมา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 นี่
มาเหรอ
อืม
กุมารเหรอ ไม่หนูหิว หิวอันหนู
เป็น ประตูมายังอยู่นี่นะแต่ก็พอกล้วยเนาะ อาตมาก็ไปตัดหญ้าที่ หลังอุโบสถก็เห็นตู้เอใจอ้าว ตู้ใครเอามาไว้ตรงนี้เนาะ ใส่โดนขโมย ประมาณบ่ายโมงกว่า
โอ้เพิ่งไปเห็นวันนี้ใช่ไหม
เพิ่งไปเห็นวันนี้
คาดว่าน่าจะหายวันไหนครับ
ประมาณเมื่อคืนนี่แหละเมื่อคืน เพราะมีหมาเห่า หมาเห่าหมาหอน
ช่วงวันกี่ทุ่ม
ประมาณ5 ทุ่มกว่าไปแล้ว5 ทุ่มกว่าเที่ยงคืน
สังเกตมีเห็นมีคนเข้ามาไหม
มีเข้ามาอยู่ เห็นมาไหว้หลวงปู่พระศิวลี เห็นผู้ชายประมาณท้วมๆใส่หมวกด้วย ใส่หมวก แล้วก็มากินน้ำที่ ขวดน้ำที่หลวงพ่อศิวลี ขวดน้ำ แล้วก็ตีระฆัง 2-3 ที
กลางคืนนะ
ตีไม่ดังหรอกเขาตีประมาณ อาตมาออกมาดูอยู่ แต่ไม่อยากใจหรอกว่า ตัวบริจาคมันหาย
เพิ่งไปเจอ
มามันเห่าอะไร
ไปเจออยู่บริเวณไหนครับ
ข้างสระ น้ำ